เออได้แล้วเว้ย
ห้าสิบ ห้าสิบวันละกัน
ถ้าถ่ายหน้าหน่อยว่าหลัง พับไม่เป็นน้องมาหาตัว อ่ะน้องพับให้ดูเลย ขอวิทยาทานหน่อย นี่ได้บุญนะเนี่ยไปทำบุญถวายพระอีกที
พับฐานก่อน
โอ้ช้าๆเลยน้อง
อืม
ก็มันตัดไม่ทันเลยเนี่ย เออช้าๆ slow motion นี่ฐานเนาะ นี่กลีบแล้วเนาะ นี่ก็ใช้นิ้วนิ้วชี้ซ้ายอย่างเดียวเลยเนี่ย
ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยดันขึ้นมาจับหนึ่ง
เออนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ย
สองสาม
ไม่ใช้หมดทุกนิ้วที่เหลือประคอง
อ่าเนี่ย
แต่แบบแบบเขียวคือทำไม่ได้เนาะ
ไม่ได้แต่ต้องเป็นเขียวแหลมเหมือนกัน
ต้องเป็นบัวหลวงอย่างเดียว
อ่า
เขียวต้องแหลมด้วยใช่ไหม
ใช่
มันมีเขียวทู่ด้วยใช่ไหม
พันเดียวกัน เขียวทู่พับไม่ได้ก็ได้อย่างธรรมดา
เป็นไงเขียวทู่
ก็นี่ไงเขียวเขียวกลมๆ
อ๋อ
ก็เหน็บ
นี่ตรงไอ้ตรงด้านข้างเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกทีไม่เป็นไร
อืม
คุณ